ไปไหนลูก
ตัวโอ้เย่
อ้าว
ไปไหน
เอาแล้ว
เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวเจอเธอไม่ส
ไม่มีแล้วไม่มีหมดแล้ว อะไรลูกเป็นไรเป็นไร
นใจ
ปะปะแล้วมันปะปะแล้ว
นั่งนั่ง นั่งกับลุงนั่งกับลุง
นู่นนู่นอะไร
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
วิดีโอเหรอ
เวลาที่เธอได้เจอส่งยิ้มมา
ง่วงแล้ว
อีกสิบห้าทีสามทุ่ม
โอ้เย่
เจอเธอที่
อ่ะลุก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 ป่ะอ่านอนแม่นอนแม่นอนแม่นอน
อ้าว
อะไรลูกเอาอะไรครับ
อะไรลูกอะไรลูกอ้าวกูเกิลงองแงกูเกิลสู้ลูกอะไร ไหนยิ้มหวานลูกยิ้มหวานลูก อ้าวพ่อแก๋งกินเหล้ากูเกิลร้องไห้ยังไงลูกยังไงลูก โอ้ อ่ะพ่อแก๋งกินเหล้า
แม่พาเดินปะแม่พาเดินปะ
ไปไปกับแม่ไปกับแม่
อ้าวแม่นกพาทัวร์
ไปแม่พาเดิน แม่พาเดินแม่พา
ปะ
ใจ
ปะ
ก็บอก
ไปลูกไป
ปะแม่พาเดินไม่เอา
กันซ้ำ
ไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สองตัวเขาไม่เอาตัวเลย
ลุกพี่ก็ลุกพี่ก็ไปอยู่แล้ว
นิดเดียว อาจจะ
อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้
ไม่ไปให้แก
ไปไปไหมลูกไปไหม
เอา จะเอาพ่อไปด้วยแล้ว
มัน
อ่า
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
คงนานนั้นสงสาร
รู้ไหมเธอ
ไปลุกลุก อ่ะลุกลุก
เย่เย่แข็งเดินอุ้มไปรอบไป
ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะป้าตาย
อุ้มไปรอบแล้วส่งให้นกไป โอ้เย่
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
อ่ะ โยโย โยขอมองกล้องหน่อย
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
กิ้วกิ้ว
โอ้เย่
เออ เออ
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา
ไม่เอาเลยเว้ย ไหนไปไหน
ในช่วงเวลาที่ต้อง